อันนี้ครับ เดี๋ยวลองไฟก่อนครับ รางใหม่ รางใหม่สวิตช์ใหม่ ปลั๊กใหม่ครับ ห้องทาสีใหม่นะครับ หลอดไฟก็ใหม่นะครับ นี่เขาทาว่ะ เดี๋ยวผมจะลองหลอดไฟก่อนนะครับ มา นี่ครับ สว่างอยู่ครับ มันก็เลี่ยมตาไปหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปลองตรงปลั๊กตรงนู้นก่อนนะครับ นี่นะครับปลั๊กพัดลมนะครับ เป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ ผมก็ใส่สวิตช์นะครับ ไม่ใช่สวิตช์ไฟนะครับ สวิตช์พัดลม พัดลมอัตโนมือ เดี๋ยวเช็คไฟดูก่อนครับ รถไฟมาเปล่า โอ้ เห็นว่า เอาได้ปะ นี่ครับ โอ้ แดงจึ่งขึง แถวบ้านผมเขาเรียกแดงจึ่งขึงนะครับ แดงเจ๋นะ แดงจึ่งขึง <laughs> เดินราง ติดใส่ปลั๊ก เดินราง ต่อนี่นะครับ นี่แล้วก็สวิตช์ตัวหนึ่ง นี่สวิตช์เก่า โคมเก่าสวิตช์ใหม่ หน้ากากใหม่นะครับ <laughs> นี่ปิดแล้ว นี่ แม่ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดครับ มา เอ๊ะ หรือว่าโทรศัพท์มันช้าครับ ไฟมันออก <laughs> หรือว่าไฟมันออกช้าเอง ใช้ดีครับ ติดรางแล้วเจ๋วเลย นี่ครับ หนึ่ง รางหลอด สวิตช์ เดินปลั๊กมา เอา ทุกคนว่าเอากี่บาทครับ <laughs> เดี๋ยวจิบน้ำก่อนนะครับ ไม่ใช่เหล้านะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ เอาน้ำไปส่งเขาก่อนครับ เสียเวลาค่าน้ำไปสองเที่ยวเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ มันก็เป็นสแนว